วันแม่พาคุณแม่ออกกำลังกายเลย
<laughs> ค่ะก็คือลงต้อนรับความจริงแล้วแอบบอกว่าแบบเป็นรูปที่เก็บมาแบบแป๊บหนึ่งเพราะว่าตั้งใจว่าแบบจะเก็บไว้ลง
อ่า
เดือนของวันแม่เนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งจริงๆคุณแม่เราสายออกกำลังกายด้วยไหมคะเออ
เป็นสาย healthy อยู่แล้วไหมคะ
คือ เมื่อก่อนจะไม่ค่อยออกกำลังกายเท่าไหร่ค่ะจนแบบคุณหมอ <laughs> แบบกระซิบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณแม่คือพื้นฐานเป็นคนค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้วตอนแรกก็เริ่มจากโยคะตอนนี้ก็เริ่มมาปีนป่ายห้อยโหนเหมือนกันแล้วค่ะ
คุณแม่ชอบไหมคะ
ชอบชอบค่ะคือเหมือนการเล่นพิลาทิสมันทำให้เหมือนตัวเราได้อยู่กับตัวเองเยอะขึ้นอยู่กับลมหายใจอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะ
หลายคนก็ว้าวนะเพราะว่าคุณแม่มาแบบออกกำลังกายกับเบลแบบว่าเป็นแบบ feel นี้
ก็คือเหมือนลงไว้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ใหญ่หลายๆท่านด้วยค่ะเพราะว่าคือการออกกำลังกายรูปแบบเนี้ยคือเขาปรับมาจากเครื่องกายภาพซึ่งมันจะแบบค่อนข้างปลอดภัยกับผู้ใหญ่ด้วยหรือว่าใครที่ บาดเจ็บก็ยังสามารถเล่นด้วยได้เพราะว่าเขาแบบแยกส่วนในการออกกำลังกาย
คุณแม่เริ่มติดใจการออกกำลังกายแล้วหรือยัง
ก็ทุกวันค่ะเดินลู่ทุกวันค่ะ
แบบมีเพื่อนไปออกกำลังกายด้วยเลยใช่ไหม
<chuckles> ใช่แล้วก็พยายามจะชักชวนกันไปคือเดี๋ยวนี้เวลาจองคิวครูก็แบบเออสองคนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเดือนนี้เป็นเดือนของวันแม่ด้วย เราก็สายเปย์ด้วย ปีนี้จะเปย์อะไรคุณแม่ดี
<chuckles> ยังไม่ได้คิดเลยค่ะแต่ว่าก็ตั้งใจว่าน่าจะแบบพาไปฟังธรรม
อ่า
ค่ะเหมือนปีที่แล้วอะไรอย่างงี้เพราะว่ารู้สึกว่าคือเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะจะแบบบอกว่าเบลเป็นคนแบบพาแม่เข้าวงการนี้ค่ะวงการแบบเหมือนฟังธรรมหรือว่าปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นความเปลี่ยนแปลงในแง่ที่แบบเหมือนเขาจัดการอารมณ์ตัวเองดีขึ้นรู้เขาเรียกมีสติรู้อะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นของขวัญที่ดีให้กับแม่
จะมีแผนทำบุญใหญ่
ชอบค่ะชอบ
จะมีแผนทำบุญใหญ่อะไรอย่างงี้ไหมคะเห็นปกติมันเป็นสายบุญ
อ๋อค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้ตรงนี้เลย <laughs> ปีนี้ไปทำกฐินไม่ใช่ประเทศไทยแล้วนะ
เอออ่ะ
วัดที่ญี่ปุ่นค่ะ
ทำไม
อ่า
ไปที่ญี่ปุ่น
เป็น จากของทางวัดบวรเนี่ยแหละค่ะไปสร้างวัดสาขาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนาโกย่าค่ะแล้วก็ปีนี้เบลเป็นเจ้าภาพค่ะกฐินสำหรับการสร้างวัดที่ญี่ปุ่นนี้
ค่ะ
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่ยังไงคะ
ประมาณเดือน11ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมาบอกทุกคนก็มาร่วมบุญได้นะคะร่วมบุญโกอินเตอร์ค่ะ
เหมือนแบบว่าเรา advance ไปเรื่อยๆเนาะแบบว่าขั้นกว่าเนาะ
จริงค่ะจริงเลยคือเบลประมาณว่าเบลมีโอกาสได้ไปแบบหลายๆวัดแล้วก็เหมือนพอคนเริ่มเห็นว่าเราทำตรงนี้บ่อยๆก็ชวนเราไปตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบเหมือน วัดต่างๆก็จะมาบอกบุญอะไรประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าก็ดีค่ะ <chuckles> ก็ถือว่าเป็นสะพานบุญ
ต้องเป็น
คุณชูไปด้วยไหมคะ
อ๋อยังไม่ได้ชวนค่ะค่ะยังไม่ได้บอกค่ะ
แต่ก็น่าจะได้ร่วมบุญกันอยู่แล้วเนาะ
ที่คุณเขาก็ไม่น่าพลาดหรอกเนาะ
ก็ได้ร่วมบุญด้วยค่ะใช่แต่ไม่รู้ว่าแบบจะได้ไปหรือเปล่า
งานก็อาจจะไม่ว่างเลย
แต่ถ้าบอกล่วงหน้าก็อาจจะล็อกคิวได้
ก็ต้องบอก
ค่ะ
เดี๋ยวรอดู
แล้วล่ะ เออ
<laughs> ค่ะ
แต่ในประเทศไทยก็ยังแบบว่าทำบุญต่อเนื่องเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ยังมีค่ะก็มีโปรเจกต์ที่เหมือนเออเป็นทางพี่พลอยเป็นหัวเรือบ้างเบลเป็นหัวเรือบ้างแบบเนี้ยค่ะ เพราะว่าคือใกล้ชิดกับเรื่องศาสนากันทั้งคู่อยู่แล้วด้วยอินอยู่แล้วด้วยค่ะ อืม
แล้วอย่างวันแม่ปี
เดี๋ยวพี่ขอย้อนเรื่องวันแม่นิดนึงเพราะอย่างหลายคนจะคาดหวังว่าแบบจะต้องมีเพราะว่าที่ผ่านมาเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ กระเป๋าแบบ
อ๋อ
ที่ดินอะไรอย่างเงี้ยเออเราแบบยังไงดีบ้าง
คือเหมือนก่อนหน้าเนี้ยแบบเออเขาเรียกว่าอะไรเราก็อยากจะเหมือนตอบแทนคุณแม่ในเขาเรียกว่าอะไรมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบสิ่งของหรือแบบสิ่งชิ้นใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะอืมแต่ว่าเราแค่อยากให้เหมือนเขามีภาพจำว่าเออแบบปีนี้ได้อันนี้อันนี้แต่ว่าพอตอนหลังๆมาแล้วแม่ก็เริ่มจะไม่อินของแล้วแบบเออไม่ต้องซื้อแล้วมีหมดทุกอย่างแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
หรือจะพาว่าที่ลูกเขย
ฮะ ฮะอะไรนะคะ
อาจจะมีแบบ
ไปทานคงทานข้าวอะไรอย่างงี้
นัดทานข้าวไหมคะ
ยังไม่ได้ plan เลยอันนี้พูดจริงๆค่ะ
แต่ถ้ามีก็อาจจะได้เห็นภาพกันมีไหม
ได้เห็น
ขอคิดดูก่อน <laughs> ค่ะ
<laughs> อาจจะ private เงี้ยเหรอ
เออ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะได้เจอหรือเปล่าค่ะ
จริงๆวันแม่นี่คือคิวว่างไหมคะหรือว่าทำงาน
ก็ที่จริงไม่มีงานค่ะก็ล็อกเอาไว้ว่าพาคุณแม่ไปฟังธรรม ค่ะ ค่ะ
เออ
อ่ะละครกับเจมส์ค่ะแบบว่าเห็นบอกว่า
ค่ะตอนนี้ถ่ายทำกันไปอย่างเยอะมากแล้วค่ะก็ประมาณแบบ20% up แล้วค่ะ สนุกสนานดีได้ทำอะไรเยอะมากๆเลยค่ะไม่คิดว่า คุณคำดวงเขาจะเก่งขนาดนี้ค่ะ
เพราะเจมส์เขาบอกว่าเจอหน้ากันก็คือแบบมองตารู้ใจเลยว่าจะเล่นมุกอะไร
คือตอนนี้เป็นแบบนั้นแต่ตอนแรกคือหลุดขำมากเพราะว่าเบลกับเจมไม่เคยเล่น comedy ด้วยกันและไอเราก็เต็มที่เราก็ไม่คิดว่าเจมจะแบบมีมุมที่เต็มที่ขนาดนี้มันแบบ เบลไม่เคยหลุดขำในละครแบบบ่อยขนาดนี้มาก่อนจนแบบมาเล่นเรื่องนี้ค่ะ
มันยังไงบ้างคะมันเหมือนว่าทุกคนเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาแล้วมาพรั่งพรูใส่กัน
ปล่อยของกันเหรอ
ใช่เลยเป็นแบบนั้นเลยค่ะเหมือนทุกคนมีของที่แบบอยากจะปล่อยออกระบายออกแล้วเจมบอกว่าเจมไม่เคยเล่นcomedy
ไงคะ
มาเลยมาด้วยเลยค่ะ ก็เหมือนคนเก็บกดที่แบบพอมีโอกาสแล้วแบบอยากจะเอาออกมาค่ะ
เอาง่ายๆว่าแก๊งนักแสดงยังขำขนาดนี้คนดูจะขนาดไหน
สนุกมากๆเลยค่ะทุกคนแบบต้องพยายามขำให้เสร็จตอนซ้อมเพื่อแบบตอนจริงจะได้ไม่ถูกคัดค่ะ
เออ เออไม่หลุดเออ
ค่ะก็
ซึ่งทำได้ไหมคะ
ไม่ <laughs> ได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ
เออ
ก็ยังไงฝากรอเชียร์ด้วยนะคะเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงค่ะ
เอ๊
ขอบคุณค่ะ